โรงเรียนคุณภาพอนุบาลองครักษ์ผดุงองครักษ์ประชา ประกอบด้วยโรงเรียนเครือข่าย 7 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านคลองหนึ่ง โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ศรีวัฒนานุกูล โรงเรียนชุมชนวัดอัมพาสิริวงศ์ โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ โรงเรียนวัดทวีพูนรังสรรค์ โรงเรียนวัดจันเลือง และโรงเรียนบ้านเตยใหญ่ ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 4 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 2 คน ข้าราชการครูจำนวน 87 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 29 คน และนักเรียนจำนวน 1,772 คน การดำเนินการตามงบประมาณโครงการโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 โรงเรียนคุณภาพอนุบาลองครักษ์ผดุงองครักษ์ประชา ได้รับงบประมาณ 25,543,000 บาท โดยทางโรงเรียนได้จัดสรรงบประมาณ โดยการจัดทำสิ่งก่อสร้าง และปรับปรุงซ่อมแซมพื้นที่โรงเรียนจำนวน 9 รายการดังต่อไปนี้ 1. ส้วมนักเรียนหญิง 6 ที่/49 บริษัทที่ได้รับ คือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดปิยะมงคลคอนสตรัคชั่น งบประมาณ 525,900 บาท ราคาที่เสนอ 477,920 บาท ส่วนต่าง 47,980 บาท ระยะเวลา 90 วัน เริ่มสัญญา 22 มกราคม 2565 สิ้นสุดสัญญา 21 เมษายน 2565 การดำเนินงานก่อสร้างเสร็จตรวจรับเรียบร้อย สามารถใช้งานได้แล้ว 2. ส้วมนักเรียนชาย 6 ที่/49 บริษัทที่ได้รับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดปิยะมงคลคอนสตรัคชั่น งบประมาณ 665,900 บาท ราคาที่เสนอ 597,920 บาท ส่วนต่าง 67,980 บาท ระยะเวลา 90 วัน เริ่มสัญญา 22 มกราคม 2565 สิ้นสุดสัญญา 21 เมษายน 2565 การดำเนินงานก่อสร้างเสร็จ ตรวจรับเรียบร้อย สามารถใช้งานได้แล้ว 3. ซ่อมแซมปรับปรุงป้ายชื่อโรงเรียน ปูพื้นกระเบื้องบริเวณโรงเรียน ปรับปรุงซ่อมแซมพื้นและถนนภายในโรงเรียน บริษัทที่ได้รับคือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดรณชัยวิศวกรรม 1993 งบประมาณ 2,949,000 บาท ราคาที่เสนอ 2,800,000 บาท ส่วนต่าง 149,000 บาท ระยะเวลา 210 วัน เริ่มสัญญา 3 กุมภาพันธ์ 2565 สิ้นสุดสัญญา 31 สิงหาคม 2565 การดำเนินงาน งานส่วนที่ 1 ป้ายโรงเรียนกว้าง 3 เมตร 50 เซนติเมตร ยาว 6 เมตร ขณะนี้จัดทำโครงป้ายเรียบร้อย อยู่ในขั้นตอนสั่งป้ายชื่อโรงเรียน หินแกรนิตจีนสีดำ เพื่อนำมาติดตั้งต่อไป ปูกระเบื้องเคลือบลานไทร ลานสุขภาพ ลานกิจกรรม รอบอาคารปฐมวัย จำนวน 730 ตารางเมตร ดำเนินการแล้วประมาณร้อยละ 60 งานส่วนที่ 2 ผิวทางลาดยางหนา 5 เซนติเมตร จำนวน 1,270 ตารางเมตร บริเวณถนนหลักของโรงเรียน จากประตูโรงเรียนผ่านหน้าโรงอาหาร หน้าอาคารบัวแสดตลอดแนว จรดอาคารบัวมรกต ยังไม่ได้ดำเนินการ คาดว่าจะเริ่มสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกรกฎาคม งานส่วนที่ 3 ลานคอนกรีตเสริมเหล็กพื้นที่ 582 ตารางเมตร ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ จุดที่ 1 ระหว่างอาคารบัวขาวและอาคาร 2/28 สร้างใหม่ พื้นที่ 200 ตารางเมตร ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว จุดที่ 2 ลานสุขภาพ พื้นที่ 230 ตารางเมตร ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว จุดที่ 3 ลานกิจกรรมปฐมวัย พื้นที่ 152 ตารางเมตร ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว พื้นปูกระเบื้องเคลือบลานกิจกรรม ระหว่างอาคารบัวขาว และอาคาร 2/28 สร้างใหม่ และหน้าเสาธงปฐมวัย พื้นที่ 624 ตารางเมตร ดำเนินการแล้วประมาณร้อยละ 80 ผิวจราจร คอนกรีตเสริมเหล็กหนา 12 เซนติเมตร จำนวน 3,100 ตารางเมตร ดำเนินการแล้วประมาณร้อยละ 60 4. ถมดินบดอัดแน่น 85% บริษัทที่ได้รับคือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดหินแกร่ง 2003 คอนสตรัคชั่น งบประมาณ 1,201,000 บาท ราคาที่เสนอ 984,000 บาท ส่วนต่าง 217,000 บาท ระยะเวลา 90 วัน เริ่มสัญญา 27 มกราคม 2565 สิ้นสุดสัญญา 26 เมษายน 2565 การดำเนินงาน ถมดินบดอัดแน่น 85% จำนวน 2,450 คิว ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรวจรับงานแล้ว ได้รับการตรวจรับรองจากผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม วิทยาลัยเทคนิคนครนายก ปัจจุบันสามารถใช้งานได้ และกำลังจะพัฒนาเป็นสนามกีฬา 5. อาคารห้องสมุด บริษัทที่ได้รับคือ พิเชษคอนสตรักชั่น งบประมาณ 3,001,400 บาท ราคาที่เสนอ 3,001,000 บาท ส่วนต่าง 400 บาท ระยะเวลา 200 วัน เริ่มสัญญา 26 มกราคม 2565 สิ้นสุดสัญญา 13 สิงหาคม 2565 การดำเนินงาน แบ่งระยะการทำงานเป็น 5 งวดงาน ปัจจุบันทางบริษัทได้เข้ามาปักหมุดการก่อสร้าง และปักเสาเข็มแล้ว คาดว่าจะใช้เวลาในการสร้างประมาณ 4 เดือน ซึ่งอาจเกินระยะเวลาตามสัญญา 6. สปช 105/29 พร้อมปูกระเบื้อง บริษัทที่ได้รับคือ รัฐากรการโยธา งบประมาณ 5,752,000 บาท ราคาที่เสนอ 5,368,000 บาท ส่วนต่าง 384,000 บาท ระยะเวลา 280 วัน เริ่มสัญญา 1 กุมภาพันธ์ 2565 สิ้นสุดสัญญา 7 พฤศจิกายน 2565 การดำเนินงาน แบ่งระยะการทำงานเป็น 4 งวด ปัจจุบันตอกเสาเข็ม หล่อโครงสร้างฐานราก เสาตอม่อ คาน รอปูพื้นสำเร็จรูปชั้นที่ 1 คาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในระยะเวลาตามสัญญา 7. อาคารเรียน 2/28 3 ชั้น 15 ห้อง บริษัทที่ได้รับคือ LKL and TMS งบประมาณ 10,256,000 บาท ราคาที่เสนอ 8,500,000 บาท ส่วนต่าง 1,756,000 บาท ระยะเวลา 310 วัน เริ่มสัญญา 30 มีนาคม 2565 สิ้นสุดสัญญา 2 กุมภาพันธ์ 2566 การดำเนินงาน แบ่งระยะการทำงานเป็น 6 งวด ปัจจุบันตอกเสาเข็ม หล่อโครงสร้างฐานราก เสาตอม่อ คาน รอปูพื้นสำเร็จรูปชั้นที่ 1 คาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในระยะเวลาตามสัญญา 8. ส้วมนักเรียนหญิง 6 ที่/49 บริษัทที่ได้รับคือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านสายน้ำประเทศไทย งบประมาณ 525,900 บาท ราคาที่เสนอ 410,000 บาท ส่วนต่าง 115,900 บาท ระยะเวลา 90 วัน เริ่มสัญญา 26 มีนาคม 2565 สิ้นสุดสัญญา 23 มิถุนายน 2565 การดำเนินงาน ปัจจุบันบริษัทเข้าพื้นที่เพื่อเตรียมปรับพื้นที่ตอกเสาเข็ม คาดว่าการก่อสร้างอาจเกินระยะเวลาตามสัญญา 9. ส้วมนักเรียนชาย 6 ที่ทับ49 บริษัทที่ได้รับคือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านสายน้ำประเทศไทย งบประมาณ 665,900 บาท ราคาที่เสนอ 520,000 บาท ส่วนต่าง 145,900 บาท ระยะเวลา 90 วัน เริ่มสัญญา 26 มีนาคม 2565 สิ้นสุดสัญญา 23 มิถุนายน 2565 การดำเนินงาน ปัจจุบัน บริษัทเข้าพื้นที่เพื่อเตรียมปรับพื้นที่ตอกเสาเข็ม คาดว่าการก่อสร้างอาจเกินระยะเวลาตามสัญญา ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน 1. เนื่องจากมีการก่อสร้างในหลายจุดพร้อมกัน ทำให้เกิดปัญหาเรื่องการขนส่งวัสดุอุปกรณ์เข้าพื้นที่ และการเข้าถึงพื้นที่ จึงได้จัดประชุมร่วมกัน เพื่อหาช่องทางการแก้ปัญหา ซึ่งผ่านพ้นไปได้ด้วยดี 2. เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทางบริษัทผู้รับจ้างหลายบริษัท มีคนงานที่ติดโรคโควิด-19 จึงทำให้การทำงานล่าช้า และในปัจจุบันทุกบริษัทได้เร่งเข้ามาดำเนินการตามแผนงานแล้ว